สวัสดีครับพี่ๆครับหลังจากที่เราไปซื้อล้อนำนะครับกลับมาแล้วนะครับนะครับก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับของ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับนะครับรุ่นแปดนะครับก็ได้ขามาสองข้างแล้วก็เป็นตัว ล้อนำนะครับมาดูวิธีการเอาใส่กันเลยนะครับนะครับเด็กเราก็ประกอบเข้าไปเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ เริ่มดันแท็กนะครับช่วงล้อนำนะครับเข้าก่อนนะครับ นะครับแล้วทีนี้เราก็ ลงมาดูบ้างนะครับว่ามันเข้าขนาดไหนแล้วนะครับใส่ไม่ยากครับพี่น้อง นะครับพออยู่ถึงประมาณนี้นะครับเราก็เริ่มบิดตัวนะครับแล้วก็เรียงนะครับ เรียงให้แท็กนะครับช่วงล่างมันเข้าก่อนนะครับ นะครับก็ลงมามองนะครับว่าโอ้โหเป็นไงบ้างนะครับนะครับ อ่ะโอเคคนขับก็ขึ้นไปต่อนะครับ นะครับ ก็กำลังหาวิธีอยู่นะครับนะครับแต่ก็ขึ้นไม่ยากนะครับก็ดูแล้ว มันขัดข้างบนนะครับส่วนข้างบนนะครับเราก็เลยงัดข้างบนใส่นะครับ แล้วก็บิดตัวใส่นิดหน่อยนะครับนะครับใช้แท็กแล้วก็ การบิดแล้วก็ปุ้งกีช่วยด้วยนะครับมาพี่น้องพอเอาใส่เสร็จแล้วเราก็เดินเลยนะครับ นะครับ โดยการเอาล้อนำนะครับอยู่ทางด้านหลังนะครับสเตอร์อยู่ทางด้านหน้านะครับเดิน ไปเลยนะครับทีนี้มันก็จะตกร่องเข้าเลยนะครับนะครับ นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับนะครับแปลงนี้ผมก็เคลียร์ลิงนะครับตีตอยางพารานะครับแปลงนี้ผมตีอยู่ที่ประมาณ
สวัสดีครับนะครับวันนี้เราก็ทำการส่งงานนะครับ ตีต่อยางนะครับ
ไร่ละ สองพันห้าร้อย นะครับตีแล้วก็กองไว้ประมาณนี้นะครับนะครับโอ้โหตอแบบ
พี่ท่านใดนะครับ เคลียร์ริ่งนะครับหรืออยากเคลียร์ตอยางนะครับ
หลายปีมากครับพี่ตอใหญ่มากเลยนะครับ
ตอยางนะครับฟรีนะครับ โทรติดต่อ
นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
มาได้นะครับ